Happy New Year นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สองห้าหกห้า นะคะ หวังว่าของขวัญชิ้นนี้จะเป็นของขวัญที่ดีงามสู่คนไทยนะคะ ขอขอบคุณจากใจนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ แก่แล้วด้วยนะคะอายุ ห้าสิบห้า ดีใจ กราบ